ผีอีปอบสองหลังจากที่อีปอบตายอีปอบก็ได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกับจอยอย่างปกติโดยที่จอยก็บ่ฮู้ว่าปอบตายแล้ว
เรื่องของฉัน
แฮนซัมนั่งกุ้มใจเมื่อคิดเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเออว่ะมื้อนั้นน่ะเซ็ตบ่หมอเออมันก็เออโซแนวใหม่ตัวเว้ยเอาหมอนี่กูก็อยากฮู้แล้วเนาะกูบ่บอกผิดหัวมึงบ่ หืออ้าวเฮ้ย
อ้าวจอยเมื่อจังไดมาจังไดน่ะ
อ๋อกูมาแวะซื้อผักไว้เดี๋ยวก็กลับทางเก่าแล้วล่ะ
แฮนซัมตกใจอย่างหุนแห้งที่เห็นอีปอบยังบ่ตาย
โอ้ตี้บ่ได้ไปหาหลายมือว่าสิซื้อขี้กระป๋อมย่างไปผาก
เออบ่เป็นหยังดอกหมอ มือไม่ค่อยว่ากัน
เอาโอเคโอเค
กลับก่อนละบาดนี้เฮ้ย
เออระวังเตะสะดุดลมปากแตกแน่เด้อเออเอามึงเป็นเอียนเอียงหมอนี่
เฮ้อหูซึกเข็ดคัดย่อ
เสียได้บ่
คือแมลงกัดไต
เฮาว่าได้แล้วมือนั่นนะ
หยัง
อ้าวข้าสันแม่ใหญ่พากกเสียลกไก่พี่ติล่ะ
เออ
ตายตาย
กูขามันไปแล้ว
ขาวขี้หยังยื่นจะคืออยู่นั่นนะหรือมึงสิบอกว่าอีปอบเป็นผี
จักหรือว่ากูสิพันไปบ่น้อ
ผีหยังสิออกกลางเว้นกินในเด้อป่าน่ะสิดื่มแต่แนวมึนเมาหลายหลงหลงลืมลืม
เว้ากูบ่เบิ่งเจ้าของ
เออบ่เว้าดอกเรื่องนั้น
แฮนซัมเกิดความสงสัยว่าสิ่งที่เขาเห็นลงไปมือนั้นมันเป็นความจริงหรือบ่หรือจะเป็นเพียงภาพหลอนของเขาเท่านั้น
อ้าวปนปลาซิวอ้าวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จอยเอ้ยจอยจอยเซอร์
อยู่บ่หนอ
เอิ้นอีกล่ะ
ออกมาหาหมูแน่
ได้บ่ล่ะ
คือมาขัดเวลากินข้าวเถอะเนาะจังได้เสี่ยวคือเอิ้นดูเอิ้นดันแต่คนกำลังพิจลิงกันอยู่
เออ พวกกูกินน้ำเมาสองคนมวนๆแล้วมาส่วนตัวไปกินน้ำกัน
กินอยู่ไสล่ะ
นี่แล้วหน้าเฮือนมึงโลด
ปูสาดเอาบ่
เออเอาหยังก็ได้ว่าแต่มันบ่ระคายรูตูด
โอเคโอเคปอบปอบสาดจะตากไว้นั่นแห้งแล้วบ่ แดดบ่ออกบ่ทันแห้งดอก โอเคบ่แห้งนั่งได้
เออดอนๆสิได้มานั่งรวบตัวกันแบบนี้มื้อหน้าพากันไปหาเยี่ยงเขียดไป
มึงสิเยี่ยงเขียดเฮ็ดหยังเยี่ยงกบสิบ่ดีกว่าบ่
ไปเยี่ยงแถวใดล่ะ
ป่าเขียวอเจาะ
เฮ้ยกูบ่ไปน้ำดอก
เป็นหยังล่ะคือว่าแล้วเนาะคนมีเมีย
โอ้ตีนถีบเลยเนาะลืมหมู่
มันบ่แม่นแนวนั้นตัวบ่ได้ยินชาวบ้านลือสากันบ่
ลือเอียนหยัง
อย่าไปหลินแถวหนองน้ำปลาอจอนั่น
เป็นหยังล่ะ
กะผีมันเฮี้ยนน่ะเนาะ
โอ้ตี้
และในระหว่างที่พวกเขากำลังโศกันน้องปอบก็ได้เฮ็ดติ๊บข่าวตกลงมาปอบจึงได้ใช้มืออันยาวมาฮือมาจับขึ้นไปแฮนซัมเห็นแนวนั้นจึงได้ฮู้ว่ามันบ่แม่นภาพหลอนอีกต่อไปแต่มันคือความจริงที่แฮนซัมฆ่าอีปอบ
เฮ้อ เฮ้อแม่นหยังหมอเออเอาหมอนี่ร้อนนี่ละบ่มันสิมีหยัง
ปวงเก้าบ่
มึงร้อนนี่บ่แฮนซัม
กูบ่ได้หลอนกูเห็นผี
ผีอีกแล้ว
กูเห็นอีหลีใด
เอาเอาเปลี่ยนเรื่องวังยาว่าหอดใสนะ
หอดไปยังกระป้อมกาเออเยี่ยงกบ
แฮนซัมได้ใส่แผนให้กระป้อมกาแนมหลอดวางขาเพื่อพิสูจน์ว่าอีปอบเป็นผีแท้หรือบ่
กระป้อมกาหูซึกหิวนำเว้ยกระป้อมกาขึ้นไปกินน้ำทั้งเฮือนเด้อ
เอาหมอเนี่ยน้ำอยู่หนึ่งก็มี
เออกูบ่แตะเมียมึงดอก
แล้วมึงจะขึ้นไปให้มันเมื่อยหยังล่ะ
เรื่องของกูเลยเนาะ
เอ๊ะ เรื่องมึงแต่เฮือนกู
กินข้าวแสบอยู่บ่ปอบ
เออเขารู้สึกดีอยู่
โอ้ตี
และเมื่อแฮนซัมก้มลงไปก็ได้หูความจริงทันทีว่าอีปอบเป็นผี
เออพี่ปอบกูบ่อยู่แล้วเว้ย
ฮะหิวน้ำปานนั่นบ่
เออกลับแล้วเด้อบาดนี่จอย
เอาคือเผากลับไว้เถอะ
ฝ้าวเมื่อดำหน้าอีแม่เสียหาย
เอาโอเคเมื่อเมื่อ
แฮนซัมเห็นท่าที่บ่ดีจึงรีบกลับบ้านเป็นจังไดเห็นคือกูบ่
เต็มสองตา
มึงเชื่อละบ่บาดนี่
เออคนคิงลูกบ่เศร้าเลยเว้ย
สิเฮ็ดแนวใดดีวะกับปอมกา
ถ้ามื้อนึงมักจอยมันหูว่าอีปอบเป็นผี
มักจอยตกสอบความจริงจากปากอีปอบแน่นอนว่าไผขามันกันแท้
นั่นติข้าจัดกระซิ่งจับวิญญาณมันก่อนก่อนที่มันสิมีโอกาสเว้าได้
เออว่าถูกต้องที่สุด
แต่การสิปราบอีปอบคงเป็นไผบ่ได้นอกจากแมงจีโปมห้าวถู
ไผ หาคือสื่อพิลึกเถอะเว้ยมันเป็นไผนะ
แมงจีโปมห้าวทูก็ต้องเป็นแมงจีโปมห้าวทูตีสิเป็นไผ
ไม่ไม่หมายถึงมันดีจังได
คุณภาพในการส่องใส่บ่
เออนั่นแหละ
อ๋อปลาผี
เออว่าจากสิแต่ล้นกูเข้าใจแล้วแฮนซัมเกิดความย่านกลัวว่าจอยจะหูความจริงว่าเขาเป็นคนฆ่าอีปอบจึงคิดที่จะปราบอีปอบก่อนก่อนที่จอยจะหูโตและพอตกค่ำได้ทีพวกเขาทั้งสองคนจึงได้มุ่งตรงไปที่บ้านของหมอผีเพื่อซักส่วนให้หมอผีเฮ็ดพิธีการปราบอีปอบแมงจีปอมห้าวถูฮัลโหลแมงจีปอมอยู่บ่หนอ
จังได้หมอ
เอาคือหน้าคุ้นๆเว้ย
ฮันตี
คือเคยเห็นอยู่ไสน้ออยู่ตลาดเลียบด่วนแถวมหาสมุทรอินเดีย
ตำตำตำ
เออใช่แต่กี้ขายตำหุง
เถิกตะกี้ขายตั้มหงแต่ขายบ่ลุงเลยมาเป็นหมอปราบผี
โอ้ตี้
ใช่
ตกเท่าใดและรายได้ต่อเดือนน่ะ
อ๋อคันต่ำก็สิบเก้าหลักพุ่นละ
โอ้ตี้
ก็สิเศร้าขายปุ๋ยไก่ห้ำมาเฮ็ดคือเจ้านี่ล่ะ
โหปากมีหยังก็เว้ามาเวลาเป็นเงินเป็นทอง
เออเขาว่าสิหาจะไปปราบผีน่ะ
โอ้ง่ายๆเลยว่าแต่เงินถึงก็พอแล้ว
เออบ่ยากดอกเรื่องนั้นน่ะ
เมื่อแรงเริ่มงานผีตายแน่นอน
หวังว่าสิเป็นคือเว้าเด้อ
คือสิบ่แม่นหมอผีจีนแดงติคันแม่นแล้วมีแต่สวยโลด
นาโมนามิมานอมาแนงมับมานอมาแนงมับเบื่อมเบื่อม
เออ แนวใดวะ อู้
ย่อบูบูมคิมิเนคิมิโนโตอีจอตาลืม
โอ้
ว้าว
มาลืมยอสลืมกึม
อู้ดีๆ
มาลืมมาลืมมาตึมกึมลืมสลืมกึม
อีปอบได้กินอ้ายของบทสวดจึงได้ตื่นขึ้นมาไปตามเสียงนั้น
เอิ้นอิหยังกระดอกกระเดียวว่ะก้างคืนคิมิเนคิมิโนโตมาละบ่มึงเอิ้นกูหาพอมึงบ่ดีเดี๋ยวเธอเจอกูอ๋อแมงจีปอมาจูจ้าอ้าว
เฮ้ มันมาแล้ว
มันคือบ่เป็นหยังวะเอาไหมอ้าย
สู้ๆอย่ายอมมันหมอ
เฮ็ดหยังจักอย่างที่หมอ
มันคือบ่ตายวะบอกว่าอย่าห้องคิมิโนโตะกูไล่หูตายซะ
อุ้ยตายหมอตายแล้ว
หมอผีตายแล้วมึงสินั่งหาสแต็กหยัง
เอากูลุกแน่
ไม่กินตับซะดีๆต่อ
กูลุกเองก็ได้
เอาทากูแน่หมอเอ้ย
ไปที่พวกโต
หมอผีสู่แขนอันยาวเหยียดของอีปอบบ่ได้จึงถืออีปอบจับสู้เพกข้อหักตายในทันที
จ้างพวกมึงก็บ่รอด
แลนไว้หมอแลนไว้กระป๋อมกาหูซึกนายนะหมอผีจีนแดง
เออแล่นเขาวัดหมอแล่นเขาวัด
เฮ้อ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 
มันมาบ่ทันดอกนี่
นี่
สิไปสาย
ขั้นเกงกับเขามาแม่เอาล่อแล่ล่อแล่
อ้าย
ไม่เห็นสิแน่ กระป้อมกาและแฮนซัมลบเขาไปอยู่ในเขตวัดจึงเฮ็ดให้น้องปอบฆ่าพวกเขาบ่ได้และรอดตายไปอย่างหวุดหวิด เช้าวันถัดไปกระปอมกาและแฮนซัมก็ได้วางแผนว่าสิเอาแนวใดต่อไป
เอาจะได้ดีหมอ
ขั้นแผนนี่ใส่บ่ได้ มันก็ต้องใส่แผนนี้
แนวใด
เพียงแต่ติดป้ายว่าอีปอบบ่ทันตายซ้ำนี่ก็บ่มีไผหูแล้ว
เออเออว่าคิดได้แนวใด
แล้วอีปอบก็จะบ่บอกผัวมันว่าพวกเฮาเป็นคนฆ่ามันเพราะผัวมันบ่ฮู้ว่ามันเป็นผี
อู้บ่สลาดนี่เฮ็ดบ่ได้จักหน่อยเดียวเลย
เธอเองก็เว้าเกินไป และเวลาก็ล่วงเลยมาดนผู้คนที่ออกหากินตอนกลางคืนก็ต้องพบเจอสิ่งที่บ่พึงประสงค์
บ่เห็นมีกบว่ะฮะ ว้ายผีหลอกว้ายช่วยแน่
อ้าว กูอยู่ซื่อๆก็ผิดไว้ เฮ้ย
และเรื่องเล่าวของผีอีปอบก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทุกคนภายในบ้านต่างย่านกลัวและเมื่อเป็นแนวนั้นชาวบ้านจึงได้มาปรึกษาพ่อใหญ่บ้านเพื่อหาทางแก้ไข
พ่อใหญ่เอ้ยจะต้องลงมือจัดการแล้วได
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
สิบ่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในบ้านเฮา
และชาวบ้านก็สิบ่กล้าออกไปหากินตอนกลางคืน
เฮาต้องขับไล่อีปอบไปจากหมู่บ้านเดี๋ยวนี้แม่นบ่พวกเฮา
แม่นใช่
แม่นแม่น
แม่นครับ
เออได้มื้อแลงเตรียมไผ่เตรียมไม้ออกไปจับอีปอบกัน
เย้เย้
และในที่สุดนายบ้านก็ได้ลงคำเห็นว่าให้ขับไล่อีปอบออกจากหมู่บ้าน
มักจอยอีปอบออกมาเดี๋ยวนี้
ออกมา
ออกไป
ออกไป
ออกมาไวๆออกมาเร็วๆอย่าให้เฮาโมโห
ไอ้จอย
ว่าจังไดล่ะ
ไอ้ฮักน้องบ่
คือถามแปลกเถอะเว้ย
กะฮักแล้วเนาะจะขายงัวมาแต่งเจ้า คันมือนึงไอ้ฮู้ว่าน้องบ่แม่นคนเด้ไอ้ยังสิฮักบ่ เป็นหยังคือเว้าแบบนั้นล่ะมันเป็นลางบ่ดีฮู้บ่
ไอ้ก็ตอบน้องตี
ลงมาแม่
อีปอบไปออก
ลงมาแม่
อีปอบ
มา ออกมาเดี๋ยวนี้
อีปอบเป็นผีหนีไปเขาโวยวายอีหยังอยู่หน้าเฮือนวะ
เอออย่าไปสนนำเขาต่ออาย
บ่สนอีหยังแห่มามักหลาย
นอนอยู่นี่ล่ะโอ้ยผีอีปอบออกมาเดี๋ยวนี้
ฮือออกมาแล้วบ่ผีอีปอบ
พวกคุณเป็นบ้ากันแล้วบ่น้องปอบสิเป็นผีได้แนวใดข้อยอยู่กับน้องปอบทุกคืนก็บ่เคยเห็นพวกคุณเข้าใจหยังผิดไปแล้ว
เจ้ามันหลงผิดมักจอย
ย้อนความฮักเฮ็ดให้มึงตาบอด
ตื่นแล้วแหละมักจอยเถอะ
ออกไปจากหมู่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้
หนีไป มึงกับเมียมึงออกไปจากหมู่บ้านกูเดี๋ยวนี้
ออกไป ออกไป
เฮ้อ
เฮ้อ
หนีไปสมัครบ่มานได้ครับถ้าพวกคุณต้องการแบบนั้นผมกับเมียก็สิบ่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปไปปอมเฮาหนีกันเถอะ
จ้าอ้าย
เออไปเลยไป
อีกะแหละไออีผีปอบ
หนี
จอยเซอร์และน้องปอบได้เดินทางเข้าไปอยู่ในป่าน้องปอบรู้สึกอาฆาตแค้นและฆ่าคนพวกนั้นทั้งหมดเช้าวันถัดไป ข้าวได้ถึงหูแฮนซัมและกระปอมก้าเออ
ตั้งแต่ติดป้ายว่าอีปอบบ่ทันตายเทื่อนั้นก็รู้สึกว่าบ่มีปัญหาในชีวิตเลยจนกระทั่ง ประกาศประกาศ
ฮะ
เมื่อวานนี้มีศพอนาถกรรมตายโดยบ่ฮู้สาเหตุ แต่ได้ทราบข่าวมาว่าก่อนตายกลุ่มคนพวกนั้นได้ไปไล่ผีอีปอบทางเมืองเอ๋ยอยู่เฮือนซ้ายจอยเซอร์จากการวิเคราะห์และสำรวจเบิ่งแล้วน่าจะเป็นฝีมือของผีอีปอบอย่างแน่นอนจบข่าว
เมื่อกระปอมก้าและแฮนซัมได้ยินแนวนั้นก็เกิดความตกใจขึ้นเป็นอย่างสูงเพราะย่านอีปอบกลับมาล้างแค้น
สิเฮ็ดแนวใดล่ะแฮนซัมศพต่อไปอาจเป็นเฮาแน่นอน
ตายกูตาย
เอาไว้หมองนี้แหละจักสิบ่มีไผเห็นเอาคิดอิหยังคือดนแท้หมอนี่
อ่าฮะ
ฮู้แล้วแนวใด
มือแรงไปกับกู
เอาไปไสล่ะ
แฮนซัมได้คิดเห็นภาพตอนที่เอาอีปอบไปถิ่มในหนองน้ำและนั่นมันจึงเฮ็ดให้เขาคิดออกว่าจะต้องเอาศพอีปอบไปสะกดจิตเพื่อบ่ให้อีปอบจ้องเว้นเขา
อ่าฮะเจอแล้วหูเหม็น
รีบเอาศพเข้าไปในวัดกันเถอะก่อนแต่ผีอีปอบมันสิตามมา
เออก็ขึ้นมาทีละ
และเมื่อแฮนซัมและกระปอมกาได้นำศพอีปอบไปอีน้องปอบก็เริ่มรู้สึกตัวว่าศพของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย
อ้ายน้องไปเวียกก่อนเด้อแป๊บนึงจักน้อยมา
ไปไสล่ะ
ไปใส่ก็ไปที่ใหญ่แล้ว
จอยเกิดความสงสัยว่าปอบไปไสยามกลางค่ำกลางคืน
เออมาแฮนซัมมันแลนมาถากูเลยเอออ้าวผีปอบ
เขาจึงตามไปจอบเบิง
ได้เวลากินตับแล้ว
ไว้ชีวิตกระปอมกาด้วยกระปอมกาบ่ทันในผัวเออตาย
อย่าว่าหลาย
อืมอืม
กระป๋อมกากก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
และในที่สุดจอยก็ได้หูความจริงว่าอีปอบเป็นผี
โอ้ไม่นะน้องปอบมันบ่แม่นมันบ่ใช่อีปอบของอ้ายคือเป็นแบบนี้จอยรับบ่ได้ อีปอบเป็นผีจอยอยู่บ่ได้แล้วโอ้ย
ฮะ โอ้ไม่นะไอ้จอยไอ้เห็นน้องขาคนไอ้จอยของทีมปอบแล้วแน่เลยกลับมาก่อนไอ้ <laughs>
ครูบ้าครับครูบ้าสะกดจิตนางปอบแน่มันเหี้ยนแห้งแหละครับตอนนี้ทั้งขาผู้คนอีกมากมาย
ได้เดี๋ยวข้าไล่คาถาให้ อีหยังเนี่ยศพเมียกูโอ้ไม่นะน้องปอบแม่นไผมาเฮ็ดเจ้าได้ทั้งเส้นนี้
นาตาโปราพุทกังเดสะมากุราโซ
บีจงมานะบีจงมาบีจงมา
เฮ้อ
กลับมาหาน้องเถอะไอ้จ้อยกลับมาอยู่น้ำกันสองผัวเมียน้องบ่ได้อยากเป็นแนวนี้ถ้าเลือกได้น้องก็อยากเป็นคนอยู่กับอ้ายน้องโคตรเสียใจเลยฮูบ่ที่ต้องปกปิดว่าตัวเองเป็นผี
ย้อนเหตุใดเจ้าจึงตาย
มักแหนซ้ำมันวางแผนกับมักกะปอมก้าหลอกว่าไพ่ใหม่ทงหน้าเมียไพ่และเมื่อจอยเสือหนีไปมักแหนซ้ำมันก็สิปูยีปูยำปอบปอบบ่ยอมมันทนบ่ไหวจึงจับไม้สิบแปดอันใหญ่มือมาพาดเขาที่การค้อนของปอบ
โอ้ไม่ ยี มักเพื่อนทรยศมึงฆ่าเมียกูมึงเด้อนี่ติดว่าอยู่นี่เป็นวัดถ้าออกไปใกล้วัดแม้แต่ก้าวเดียวมึงตายแน่นอน
โอ้ยเซียวเห็นใจกันแน่ทอกูสึกผิดแล้วกูว่าสิจับอีปอบเฮ็ดเมียแต่ไปสะดุดเตะต้อไม้ถือข้อมันตายคนบ่ได้อยากเฮ็ดถึงขนาดนี้ให้อภัยเขาแน่
เฮ้ยจะมันต้อแหลเนาะปล่อยมันไม่ฉันเถอะคูบ้าที่ฉันสัญญาว่าจะกินตอนมันจะบ่ให้เลือดขนคิ้ว
เฮ้ยตายกู
อย่าเลยโยมซ้ำนี่ก็มีกรรมหลายแล้วกรรมย่อมเป็นไปตามกรรมแทนซ้ำเฮ็ดหยังลงไปสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องรับกรรมคือเขาเฮ็ดกับโยม
แต่มันบ่ทันใจคูบ้าที่ฉันอยากกินตอนมัน
จอยขอเถอะปอบเดี๋ยวอ้ายไปจ้องเว้นมันต่อเอง
สัญญาเด้ออ้ายเด้อ
จ้าสัญญา
ไม่นะซาจอยก็รู้สึกผิดแล้ว
ดูแลตัวเองดีๆเด้ออ้ายจอยหนาวกะห่มผ้าบาดผลตกมาไกลตากผล
เอาคือว่าสั้นล่ะ
น้องอยากให้อ้ายอยู่เย็นเป็นสุขน้องไปแล้วเด้ออ้าย
จ้าโอเคจ้าลา
ไปแล้วไปเลยบ่กลับมาเด้อกูดบายเด้อ
จ้าละบาย
และในที่สุดน้องปอบก็ยอมปล่อยวางและลงไปใส่กรรมอยู่ในนรกเพราะเคยฆ่าคนไว้หลาย
จอยเสียใจเด้อ
คือไปง่ายแต่เว้ยกูก็บ่อยู่แล้วเด้อไปละบาย
คิดว่าสิหนีรอดบ่ แปลงร่าง ไรเดอร์คิก
ใส่ตามมาบ่
อย่า
กูตาย
และในที่สุดจอยก็ได้ล้างแค้นให้น้องปอบด้วยท่าไม่ตายไรเดอร์คิกอันโหดเหี้ยม
คนแบบมึงตายได้ก็ดีแล้ว ถ้าชาติหน้ามีจริงให้เฮาเกิดมาเป็นคู่กันได้อล่ะชาตินี้วาสนาคงบ่ถึงกัน
ผู้ใดตายน่ะลูกจอย เป็นตาอีต้นพ่อแม่มันเนาะ
อีปอบทางมึงเอ๋ยตายแล้ว
ฮะไม่ไม่ไม่แม่น
พอซอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาจากกรุงปารีสเนื่องจากได้เงินเป็นจำนวนหลายจึงออกไปเที่ยวจนลืมลูกเจ้าของเมื่อกลับมาจึงหับบ่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้
อีปอบไปหวันแล้วโอ้ตาย เบิกตัวผู้ต้องหา
ครับ เบิกตัวผู้ต้องหา
เจ้าสองคนมีความผิดย้อนพากันไปลักเมียชาวบ้านและทุบตีนางจนตายเอามากระปอมกายให้ปิดต้นยิ้วน้ำห้าร้อยปี
และ โอ้ไม่
เฮ้อสไลด์ขึ้นสไลด์ลงคุกเข้าให้เข้ากันส่วนมักแหนซ้ำ
โอ้พระเจ้า
อืม
เอามันไปตัดหำแล้วซับให้ไดโนเสาร์กินจากนั้นเอาไปปีนต้นยิ้วน้ำห้นึ่งหมื่นปี
ฮะ อู
ได้โปรดพิจารณาไม่ด้วย ผู้ต้องหาคนต่อไป
ครับ
อืมอีปอบเป็นคนมีจิตใจดีแต่ถือผู้คนกดขี่เอาเปรียบจนเกิดการตอบโต้ควักใส่ทะลวงพุ่งชาวบ้านที่มากกันแกล้งยาสะสม
ดี
โอ้ฟังดูดีว่ะ
แต่ถึงจะได้เจ้าก็ฆ่าคนเพราะฉะนั้นเจ้าก็มีโทษเช่นกัน
ซ้ำไหนล่ะครับท่านยม
เอิมเอาอีปอบไปคอกใส่จนกว่าจะครบร้อยป
อ่า
ี
ช้าก่อนครับท่านข้าได้สารจากโลกมนุษย์
จังได
บอกว่ามิใช่ไว้กลางคนตัดสินใจตัดขาดโลกแห่งกิเลสตัณหามาบวชเป็นพระเพื่อทำบุญให้นั่งไปสู่สุคติ
จอยตัดสินใจบวชเป็นพระเพื่อทำบุญล้างบาปให้อีปอบตลอดชีวิต
โอ้นี่คงเป็นผลบุญของไอ้จอยเสือแน่เลยขอบใจหลายๆเด้อไอ้จอยแล้วสันนาเฮาจะได้เจอกัน
อืมได้สัตว์เอาอีปอบไปนอนห้องแอร์จนกว่าชายคนนั้นจะหมดลมหายใจแล้วส่งให้พวกเขาไปเกิดเป็นคู่กันในชาติหน้าอย่างสมหวัง
อ่าฮะ ครับ
ท่านยมส่งน้องปอบไปนอนห้องแอร์ย้อนได้รับผลบุญจากจอยเจอ กระปอมกาและแฮนซัมได้รับผลกรรมที่เขาได้เคยก่อไว้อย่างสาสมนี่แหละครับ ที่มาของคำว่ากรรมได้เคยก่อกรรมนั่นย่อมตามสนอง ในที่สุดจอยก็ถึงอายุขัยที่ต้องตายและได้เกิดมาคู่กันกับน้องปอบในศาสตร์ถัดไปอย่างมีความสุขตลอดกาล
ตาย
เอ๊ะเอาไอ้มักนาวตก
มังนาวตกก็ลงไปเอา
แอะแตกแล้ว
ชาติที่แล้วเฮ็ดแขนยาวชาตินี้จึงตัดบทก่อนที่แขนสิยาวอีกครั้งระวังไว้เด้อซุมมีเมียทั้งหลายนะอย่าเผลอใจให้เมียของคุณเห็นเน่าตกเด็ดขาดเพราะเมียของคุณอาจเป็นผีก็เป็นได้ ไปแล้วเด้อบาดนี้เฮ้อเออแต่แต่ อย่าลืมกดติดตามให้จอยเซอร์เนเด้อแล้วมื้อหน้ามาพบกันใหม่
มักจอยเสือเอากูขึ้นไปเดี๋ยวนี้
ฮะ หูสึกรอจนลืมเมียเลยเว้ย